Nissan teana 2.5 XL เกียร์ออโต้ปี 2015 โปรโมชั่นของเราที่ 319,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยหรูหราดูดีกว้างนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้าคู่หน้ามี memory 2 จุด กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction push start แอร์ดิจิตอลเครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD กล้องส่องถอยก็มีค่ะ ฟรีดาวน์ส่งแค่เดือนละ 6,000 กว่าบาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมากๆเลยค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งคันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @MP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ